The wheels on the bus go round and round, all through the town. The doors on the bus go open and shut, open and shut, open and shut.
อ้าว เธอกดออกเหรอ เหนื่อยไหมนะลูก หืม ไปขย่มป๊าป๊านะเหนื่อยไหมหืม อ้ายป๊าเปิดเพลงฟังอีก โอ๊ะ หืม อ่ะ อ่ะ
พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยาล่องเรือไปขายค้า เดินทางมา
เพลงช้านะลูก
หลายร้อยกิโล
นะ
สายันคอย
เออ ต้องโยกอย่างนั้นแหละ
ลอยลำถึงปากน้ำโพหันหัวเรือล่ามโซ่ขาปากน้ำโพ
ถูกแล้ว เออ
สักคืน
สะอึกอะไปกินน้ำไป
นอนกินกับเรือน้องจงคิดเอื้อเฟื้อ
หืม
ให้จอดเรือหน้าบ้านขวัญ ยืน
เรียกเลย ไม่ต้องนอน
คืนนี้เดือนแจ่ม
ไม่ต้องนอน ตอนหนูนอนไม่นอนใช่ไหมบอกเลย
จอดพักแรมสัก พอ
มานอนอะไรตอนหนูตื่นใช่ไหม
รุ่งเช้า นอนตื่น
เออ
จะลาขวัญยืนล่องเรือต่อไป เป็นบุญตา
เบาๆลูกเดี๋ยวล้มน่ะ
ที่ได้มา ปากน้ำโพ
เอาอะไร เอานมอ่ะหยิบไป
น้องคนโง่
แมม
ผู้โพใส่เสื้อสี
เปิด แม่เปิดให้
ไพร
เอามา
น้ำใจเอื้อเฟื้อ หนุ่มเรือไม่
เอา
อยากลา
แล้วไปเปิด
อยากขับเรือซื้อนาซื้อไร
ตูดป๊าทำไมเอา
อยากอยู่ใกล้ แม่คน หน้างอ
อืม นอนเลย <laughs> เอาไป
แล้วเจ้า แก้วตา ต้องถอยเรือก่อนนะ
<laughs>
แม่ขวัญตาพี่ขอ
ตูด หัวเปียกมาแล้วน่ะ